คำยืนยันถึงการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์มากขึ้นนะคะ โดยวันนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารชี้แจงกรณีที่มีผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่เรือนจำติดเชื้อรวมไม่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย คน เป็นตัวเลขที่ได้มาจากการตรวจเชิงรุก จากนี้ไปก็ต้องคัดแยกผู้ที่ติดเชื้อนะคะ และ จัดการสร้างโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ อีกด้านหนึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ก็ติดเชื้อ ยี่สิบสอง คนค่ะ
เอกสารชี้แจงจากกรมราชทัณฑ์ระบุว่าได้ตรวจเชิงรุกเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง หนึ่งพันสี่สิบ คน และเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน ซึ่งทั้งหมดขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ หากบางรายอาการหนักจะย้ายออกเพื่อรับการรักษาภายนอก และเชื่อว่ามาตรฐานการดำเนินการของกรมราชทัณฑ์กับกระทรวงสาธารณสุขจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ ยี่สิบสอง คน จากก่อนหน้านี้ สอง วันตรวจพบเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬาในทีมติดเชื้อไปแล้ว สี่ คน และผลในวันนี้ยืนยันว่ามีนักกีฬาติดโควิด สิบหก คน เจ้าหน้าที่อีก หก คนรวม ยี่สิบสอง คน ทำให้แคมป์วอลเลย์บอลทีมชาติมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ติดเชื้อมากถึง ยี่สิบหก คน จากจำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ คน นักกีฬาชุดนี้เป็นสายเลือดใหม่ที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม แต่ไม่มีนักตบชื่อดัง แปด คนร่วมทีมในครั้งนี้ การติดเชื้อในทีมเป็นจำนวนมากทำให้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์แสดงความไม่พอใจและต้องการให้มีผู้รับผิดชอบ ThaiPBS สอบถามความคืบหน้าจากนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ซึ่งปฏิเสธการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ แต่ยอมรับว่ายินดีรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว สำหรับสมาคมได้ออกหนังสือชี้แจงและขอโทษแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และพร้อมจะดูแลบุคลากรทุกคนในทีมอย่างดีที่สุด นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้ง สามสิบสี่ คนได้รับการตรวจเชื้อไปแล้วเมื่อ สิบเก้า เมษายน และเดินทางเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ ยี่สิบ เมษายน จากนั้นเดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน แต่วันที่ สิบ พฤษภาคม เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬาของทีม สี่ คนมีอาการลิ้นไม่รับรส จึงส่งไปตรวจเชื้อเพิ่มเติม และทราบผลว่าติดเชื้อ ในวันเดียวกันจึงต้องส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดตรวจสวอป ผลตรวจยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อวันนี้รวม ยี่สิบสอง คน แม้จะได้รับวัคซีนโดสแรกไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งโดสที่สองจะฉีดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนเดินทางไปอิตาลีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม โดยเจ้าภาพกำหนดให้นักกีฬาที่รับวัคซีนครบ สอง โดส เข้าร่วมการแข่งขันได้ สมาคมจึงไม่สามารถส่งนักกีฬาชุดอื่นไปแทน และต้องถอนตัวในที่สุด เพราะในทีมเหลือนักกีฬาเพียง สี่ คนเท่านั้นที่ไม่พบเชื้อ